ปลูกต้นรักแล้วมาปักเป็นต้นชา ปลูกเถิดหนาปลูกเอาไว้ในใจเรา
โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชด่านซ้าย อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย ได้รับรางวัล Spiritual Healthcare Award จากสถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาล องค์การมหาชน ซึ่งเป็นรางวัลที่จุดประกายการพัฒนาด้วยแนวคิดใหม่ๆ และเปิดโอกาสให้สถานพยาบาลได้นำบทเรียนและประสบการณ์มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน อีกทั้งยังเป็นการชื่นชมยินดีกับโรงพยาบาลที่ได้พัฒนาคุณภาพจนผ่านการรับรองกระบวนการคุณภาพให้เป็นสถานพยาบาลต้นแบบของการนำแนวคิด Spiritual Healthcare ไปสู่การปฏิบัติจนประสบผลสำเร็จ
การนำคุณภาพมาใช้เนี่ยมันก็จะได้เป็นมาตรฐานที่ดีนะคะ เพราะว่า คุณภาพที่เราทำอยู่เนี่ยมันก็มีมาตรฐานมี standard ของมัน เพราะฉะนั้นเนี่ยแทนที่เราจะทำไปตามปกติของเรา มันก็ได้เอาคุณภาพนั้นมาจับแล้วเป็นตัววัด แล้วก็ที่จะพัฒนางานไปเรื่อยๆอะค่ะ
โรงพยาบาลแห่งนี้มีการผสมผสานมิติจิตใจของคนทำงาน สร้างสิ่งแวดล้อมเพื่อการเยียวยาให้กับผู้ป่วยและเจ้าหน้าที่ เชื่อมั่นในความสามารถของชุมชนที่ทำงานร่วมกัน โดยอยู่บนพื้นฐานของความรัก มาตรฐานความปลอดภัย ความเอื้ออาทรของผู้รับบริการ และคนทำงานได้อย่างมีความสุข จึงได้ชื่อว่าเป็นโรงพยาบาลที่มากกว่าความเป็นโรงพยาบาล เพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ผู้มารับบริการ ว่าเมื่อมาแล้วจะได้รับการบริการด้วยหัวใจ และเห็นความสำคัญและคุณค่า ความหมายของชีวิตทุกชีวิต
คือถ้าเรารู้สึกว่า ผู้ป่วยหรือคนไข้ที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยคือเป็นคนในครอบครัวเราเนี่ย มันจะออกมาเองโดยธรรมชาติ คือเรากำลังคุยกับปู่ย่าตายายคุณลุงคุณป้าอยู่นะลูกหลานอย่างเงี้ยค่ะโดยเฉพาะคือส่วนตัวพี่เองก็คือจะค่อนข้างชอบหยอกคนไข้คือหนึ่งการหยอกคนไข้เนี่ยนอกจากสร้างความเป็นกันเองแล้วจะลดความตึงเครียด
ครับก็สำหรับชาวอร์ดเนี่ยผมก็คิดว่าก็เป็นกลวิธีของสรพที่อยากให้อีกหลายๆองค์กรทำนะครับสำหรับโรงพยาบาลที่ได้มาแล้วเนี่ยนะครับผมก็คิดว่าผมว่าทุกๆโรงก็คงคิดไม่แตกต่างกัน ก็คือว่ารางวัลนี้มันก็เป็นรางวัลขององค์กร แล้วก็เป็นรางวัลของชุมชน ซึ่งเรารู้สึกว่าเราได้ทำเพื่อเขา และเขาก็รู้สึกว่าเขารู้สึกดีที่เราได้ทำเพื่อเขาก็แค่นั้นเองนะครับแต่ผมคิดว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการชื่นชมนะครับซึ่งไม่ต้องลงทุนอะไรมาก ซึ่งก็อยากใช้กำลังใจสรพว่าวิธีการแบบนี้นะครับง่ายๆนะแต่มันไม่ธรรมดาแล้วมันดูมีคุณค่าครับ